บอสโจยมนินทร์ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอกว่าจะเปิดไพ่ใบสุดท้ายสำหรับไพ่ใบสุดท้ายนี้จะเป็นอะไรกัน ก็ต้องรอฟังกันค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ที่อยากพูดอยู่เหมือนกัน เพราะว่าทางด้านบอสโจยมนินทร์เนาะก็ได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเพลงลิขสิทธิ์เพลง เพราะว่าจากงานที่ผ่านมาของพระเอกวัดศิวดลได้ไปออกรายการรายการหนึ่งและโดนเคลมเรื่องลิขสิทธิ์กลั้นน้ำตาออกมาเต้ย ทั้งๆที่เพลงของค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยไม่ได้เก็บลิขสิทธิ์อยู่แล้ว แต่ทำไมอยู่ดีเพลงนี้ถึงขึ้นลิขสิทธิ์ ด้วยเฉพาะว่าโดนเคลมลิขสิทธิ์ไปเนาะบ่าวโจเนาะ
อืม
แล้วก็จะมีคลิปของทางด้านช่อง Lady Society นะคะ ได้นำบทสัมภาษณ์ของบอสโจมาลงไว้
ครับ
นี่ก็ขอขอบคุณช่อง Lady Society ไว้ก่อน ขออนุญาตเปิดคลิปนี้ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ฟังกันค่ะ
ครับผม
นี้ เอฟ ซี แชทมาเต็มหลังไมค์เลยครับว่าเพลงวัดศิวดลหายไปไหน กันน้ำตาออกมาเต้ยหายไปไหน เราก็งงเหมือนกันอ๋อเลยไปดูว่ามันขึ้นแบบนะครับ มันก็มีพระเอกวัดเราไป
ลิขสิทธิ์ ออกรายการ
ไปออกรายการหนึ่งนะครับ มันก็น่าจะเป็นความแบบเข้าใจผิดก็เลยแบบเคลมลิขสิทธิ์ครับ ฉะนั้นเราก็คือ
อ๋อถ้ามีลิขสิทธิ์ตัดเพลงนั้นออกไปได้ใช่ไหมบ่าวโจ้
เดี๋ยวนะครับเรื่อง YouTube หลังบ้านคงจะถึงเวลาที่เราจะให้มาบริษัทมาดูแลหลังบ้านอย่างโดยตรง
ค่ะ
ครับ เพราะว่าจะไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ อันนี้พี่น้องก็เข้าใจครับ แต่ว่าเพลงทุกๆเพลงของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดสามารถแสดงสดได้เลยไม่เก็บลิขสิทธิ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่า YouTube นะครับ ตอนนี้หลายๆเพลงหลายๆค่ายเข้าสู่กระบวนการหมดแล้ว เพราะว่าเหมือนเหมือน YouTube มันบีบบังคับให้เราต้องครับแต่ก่อนเห็นไหมเพราะว่าฟรีทั้งแสดงสดฟรีทั้ง YouTube หมายถึงว่าไม่ไม่ได้มีส่วนแบ่งไม่เคลมอะไรไม่ไม่เขาเรียกว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
YouTube ภาษา YouTube จะเรียกว่าไม่เคลมหลังบ้าน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ถือว่าให้หลังบ้านบริษัทดูแลไป
อืม
อ๋อค่ะ
ครับ เพราะว่ามันมันมีถ้าบริษัทไม่ดูแล เราก็โดนเคลมโดนขโมยแบบนี้ตลอดเลยครับ
อืมโดนขโมยเนาะ
จบแบบเท่ๆเริ่มจบมา
อันเนี้ย
เริ่มมาจากจบแบบเท่ๆตอนนี้จบแบบเท่ก็ยังโดนนะครับ ฝรั่งไงเคลมไปแต่ว่าถ้าเราให้บริษัทในประเทศไทยดูแลเนี่ยครับ
อ๋อค่ะ
เราก็ถือว่าเขาดูแลแล้วเราก็เป็นต้นฉบับแล้ว
ง่ายขึ้น ค่ะ
อย่างเป็นอย่างถูกต้องอย่างเป็นทางการเป็นลิขสิทธิ์ของ
ค่ะ
YouTube นะครับ
อืม ค่ะ
คือสำหรับคนไหน แต่ว่าสำหรับพี่น้องเราคนไหนที่ไป cover ทักมาหาลังไม้ได้เดี๋ยวปลดยื่น
อืม
อืม
สร้างรายได้ได้เหมือนเดิมทักหาผมลังไม้แบบว่าอ่ะโพสให้นะครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวดูเราดูแลให้เหมือนเดิม
ค่ะ
อันนี้อันนี้พ่อได้มีการติดต่อไปหาทางทาง
มีแล้วครับคุยแล้วครับ คุยทางกับบริษัทแล้วครับ
อ๋อค่ะ
เพลงวัดกลับมาแล้วตอนนี้ แล้วก็มีบริษัทหนึ่งมาดูแล เริ่มจะดูแลตั้งแต่เพลงหน้าเป็นต้นไป
ค่ะ ก็ดีเนาะเพราะ
ครับอย่าง
อืม
สำงานบอสโจก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะ
เพลงหอยกอดผู้ยอดรวย หอยกอดผู้ยอดรวยของ
ทำเพลงมาเปิดเก็บลิขสิทธิ์อยู่แล้วแต่ก็โดนเคลม
ของก็โดนไปนะแต่ว่าน่าจะให้ดูแลบริษัทดูแลหลังบ้านแล้ว
ค่ะ
นี่นะครับ คือมันต้องดูแลมันมันค่อยแบบไม่เอาไม่เป็นไรถือว่าแฟร์ๆกัน ครับมันจะได้แบบสบายใจกันทุกฝ่าย เราก็จะได้สบายใจยกตัวอย่างเช่น เพลงที่ค้นหาไม่เจอใน YouTube หักสาวข้อแม่บัวปาก
อืม
อืม
น้ำรดแต่ว่าถ้าเราเข้าสู่บริษัทแล้ว มันจะขึ้นมาฟีดเลย
อ๋อ
ค้นหาแค่คำสองคำมันก็เด้งมาแล้วนี่ไงมันมีจุดดี
อ๋อ เหมือนที่ว่าไม่ค่อยหาเจอเนาะพิมพ์ไปไม่
ของมันอยู่
อืม
เจอต้องไปค้นหาที่
มันก็จะทำให้เราช่วยเบา
ช่องที่เราลงเพลง
ภาระของเรา ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ก่อนมัน YouTube มันบล็อกมันบล็อกไว้เลย ครับมันอาจจะเราก็คิดว่าหรือมันอาจจะบีบบังคับให้เราให้บริษัทมาดูแล
อื
แล้วอย่างช่องใหม่ของ
ม
อืม
เราเห็นว่ามันมีคลิปที่ติดมาแรงแล้ว
ตอนนี้ยังครับ ยังไม่ติดมาแรง
ค่ะ อันนี้ก็เป็นทางด้านบอสโจได้ให้บทสัมภาษณ์กับทางช่อง
ครับ
Lady Society ติ่งบันเทิงนะคะ แล้วก็
ครับผม
อีกช่องก็มี News นะคะ ก็ถือได้ว่าบทสัมภาษณ์นี้เราก็ได้ความรู้หลากหลายขึ้นมาเลยเนาะว่า
อืม
เออการจ้างบริษัทมาดูแลของบอสโจก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระแล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้อ่าคนอื่นเนี่ยมาเคลมเพลงของตัวเองไปเพราะว่าเห็นนี้ก็เพลงกั้นน้ำตาออกมาเตอร์ทั้งจบแบบเท่ๆใช่ไหมที่โดนเคลมไป
ครับ อืม
โดนเคลมลิขสิทธิ์ตัวนี้นะคะ ที่อาจจะเป็นต่างชาติเอ่ยอะไรเอ่ยที่ได้นำเพลงนี้มาเออได้เข้าไปเคลมเพลงนี้อ่า
อืม
อันนี้ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของบอสโจนะคะ
ครับผม
แล้วบอสโจอะไรนะไพ่ใบสุดท้าย
เออ เห็นบอสโจบอกว่านี่อยากจะพูดต่ออยู่นี่ไงที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ที่ทางนักข่าวก็ถามถึงว่า
ช่องใหม่
อ่า ช่องใหม่เนี่ยก็ก็ติดหนึ่งในมาแรงเหมือนกันใช่ไหมบอสโจบอกว่ายังยังยังไม่มีเพลงไหนติดในมาแรงแต่ว่าเนี่ยน่าจะมีเนี่ยเร็วๆนี้แหละ
อืม อ่า
อ่าน่าจะมีไพ่ใบสุดท้ายของบอสโจนั่นแหละ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงที่กำลังจะปล่อยเพลงออกมาแล้วครับเพลงผมเพลงล่าสุดเนาะเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับที่จะปล่อยออกมาใน้ช่อง
โอ
YouTube อ่าสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับอ่าก็น่าจะติดในในมาแรงแน่นอนแหละเพลงนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ด้วยพลังรักจากแฟนคลับเอฟ
อืม
ซี ของน้องอุงอิงเนาะแล้วก็ทำน้องอิงก็ได้ขออ่าพ่อพ่อแม่แม่บอกว่าขอให้หนึ่งวันสองล้านวิวได้ไหมจ๊ะแล้วได้ขอด้วยความน่ารักนะเวลาเราดูอุงอิงเราเรายิ้มไปด้วยนะบาวโจ้เนาะอ่ะอันนี้เปิด
ครับ อ่า อือฮึ ไหนไม่มีคลิปเหรอ
มีค่ะ
อ่ะแล้ววันนั้นที่มีใครโพสต์ว่าติดสิบสี่หรือยี่สิบสี่
มาอันนั้นช่องสาวน้อย
อ๋อสาวน้อย
ช่องสาวน้อยแต่ว่าช่องเพลง
ค่ะ
ผมว่าน่าจะอุ๋งอิง น่าจะเป็นเพลงของอุ๋งอิง
ค่ะ
อืม
ท่าไม้ตายเหรอพ่อ
ครับ อะไรครับ
นี่คือท่าไม้ตายของเรา
ทำไมตาย
ถ้าไม่ตาย
ที่จะต้องติดมาแรงเลยนะ
ไพ่ใบสุดท้ายแล้วที่เราต้องใช้
อื
อืม
ม
ค่ะ
เพราะอุ๋งอิงก็อ้อนไปแล้วบอกว่าขอหนึ่งวัน
เออ
เออ
ตอนหนึ่งวันสอง
สองล้านวิว
ได้แน่นอนเนาะ
ล้านวิว
ดังขอไว้
ครับ
เพราะว่าด้วยเนื้อหาเพลงดี
ดังขอไว้
ขนาดเพลงยังไม่ออกอยู่ที่ TikTok ก็เก้าล้านสิบล้านแล้ว
ด้วยนะเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ย
อืมขนาดแค่ชื่อเพลงนะ
ครับยังไงต้องขอ
ค่ะ
เพลงยังไม่มาเลยนะแค่ชื่อเพลงด้วยอะไร
กำลังแรงเชียร์แรงใจของแฟนๆสาวน้อย
แปดเอ็ม
ด้วย เก้าล้านเมื่อกี้บอส
คือเพลงออกมา
แปดเอ็มใน TikTok
โจพูดอยู่ว่าเก้าล้าน
พี่น้องฟ้อนกันทั่วประเทศฟ้อนกันทั่วโลก
เก้าล้านแล้วเนาะ
เออ
เมืองแล้วก็ชมแล้วก็เชียร์แล้วก็แช่กัน
อืม
เออ
ค่ะ
พ่อบนไว้รอเลยไหมคะถ้าสมมติแบบสองล้านภายในหนึ่งวัน
บนไว้รอเลยไหม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ
ค่ะ
เนื้อหาข่าววันนี้นะครับก็คือหนึ่งเป็นการเตรียมสร้างลิขสิทธิ์เพลงนะครับของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองนะครับเนื่องจากว่าเพลงของเขาอ่ะมันไม่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วเขาไม่ได้จดลิขสิทธิ์อยู่แล้วใครก็สามารถนำไปร้องนำไป
ค่ะ
cover ได้แต่ทีนี้พอมันปล่อยมาอย่างนี้ใช่ไหมมันก็อาจจะกลายมีมีปัญหาภายหลังก็คือว่าอาจจะโดนโดนช่องอื่นๆหรือว่าช่องต่างชาติเนี่ยก๊อปเพลงไปลงแล้วเขาก็ไปจดลิขสิทธิ์ตรงนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ จดอ๋อค่ะค่ะ
พอทีนี้เราเนี่ยกลายเป็นว่าเจ้าของเพลงอย่างทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเอาเพลงนี้มาร้องก็จะกลายเป็นว่า
ค่ะ โดนลิขสิทธิ์
โดนลิขสิทธิ์แล้วพอจะตัดเสียงออกก็เท่ากับตัดทั้งเพลงนี้ออกเลยเพราะว่าเขาจดลิขสิทธิ์ไปแล้วทั้งที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองเป็นต้นฉบับเป็นเจ้าของเนื้อหาโดยสมบูรณ์แบบเนี่ยเขาไม่ได้จดไว้ทีนี้
อ๋อ อืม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  อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
บอสโจก็เลยว่าอยากจะอุดช่องโหว่ตรงนี้ไว้เพื่อที่จะแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
ให้เพลงเนี้ยเป็นเพลงของเขาไปเลยและเขาก็สามารถร้องได้แล้วทีนี้
ค่ะ
ศิลปินคนไหนถ้าอยากจะร้องอยากจะ cover ก็สามารถติดต่อเข้าไปหาทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงติดต่อเข้าไปหาบอสโจได้เลยเขาก็จะปลดตรงนี้ให้อ่าประมาณนี้แล้วก็สำหรับเอาไปแสดงสดหรือว่าเอาไปออกงานอย่างนี้ก็ยังยังสามารถเอาไปใช้ได้อยู่แต่อันนี้จะเป็นเนื้อหาลำพังเฉพาะเนื้อหาใน
ค่ะ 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 ค่ะ
YouTube เนาะอืม
ค่ะ อืม
เพราะว่าก็โดนไปหลายเพลงอ่ะอย่างเพลงแรกที่โดนก็คือจบแบบบอเท่เพลงที่สองมาก็อุ้ยหลายเพลงอยู่แล้วล่าสุดมาเพลงของพระเอกวัดศิวดลเนาะก็โดนไปเหมือนกันอันนี้ก็คืออ่ะหนึ่งแหละเรื่องลิขสิทธิ์เนาะเราในส่วนตัวเราเนาะเราคิดว่าจดก็ดีเหมือนกันมันจะได้กลายเป็นว่ามันจะได้ควบคุมตรงนี้ได้ไม่งั้นก็
ใช่ เดี๋ยวจะ ค่ะ โอ้หลายเพลง ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เราไม่จดเองคนอื่นก็ไปจดก็กลายเป็นว่าคนนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ดีๆมาชุบมือเปิบจดเอาไปลิขสิทธิ์ของตัวเองอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ ใช่ จดก็ดีเหมือนกัน แล้วก็สำหรับใครที่อยากนำไปร้อง
อืม
cover ก็ติดต่อโดยตรงไปหาบอสโจ
ครับ
ก็ได้แล้วเนาะ
ใช่ครับอ่ะแล้วสองนะครับผมที่นักข่าวถามนั่นแหละว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างเรื่องเพลงอะไรอย่างนี้ที่อุ๋งอิงแบบว่าจะได้ปล่อยเพลงใหม่เนี่ยบอสโจว่าเนี่ยเนี่ยเป็นไพ่ใบสุดท้ายของทางบอสโจของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยแล้วก็จะปล่อยออกมาเห็นวันนั้นพูดคร่าวๆว่าวันที่สิบแปดน่าจะสิบแปดเดือนนี้แหละ
ค่ะ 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 ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อน
อ่าถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนก็
ค่ะ
ก็ก็ต้องมารอชมรอแชร์ช่วยกันเชื่อว่าเพลงนี้จะต้องติดหนึ่งในมาแรงแน่นอนเอิ้นหักนางเอกหน่อยของอีหลาอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับอืมอ่ะนี่ก็คือเป็นข่าวสารวันนี้เนาะ
ค่ะ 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 ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เมื่อเจอปัญหาแล้วก็บอสโจผู้บริหารมือทองสมองเพชรนะคะ
ครับผม
ก็ได้อุดรอยรั่วของปัญหานี้แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยาก cover ก็ยังสามารถนะคะแชทเข้าไปหาบอสโจเป็นการส่วนตัวเพื่อจะติดต่อขอไป
ครับ
cover ได้ค่ะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ค่ะสาวสีเมืองเลย
บ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ